ชิ้นเดียว
มันมีสองชิ้นน่ะแต่
แล้วแล้วคุณอาไม่ได้อยู่ชัยภูมิเนี่ย
ก็มาจากชัยภูมิน่ะ
เพิ่งลงมา
ก็เนี่ยผมมาจากชัยภูมิหกโมงเช้าอ่ะ
โอเค
มาถึงนี่สิบโมงครึ่ง
ใช่ไหม
เนี่ยมีเหรียญนี่เหรียญนะคุณอันไม่เอาหรอก
ไม่เอาเอาเนี่ยอันเนี้ยอันนี้ได้
เนี่ยก็มีอันนี้แหละ
ดูจากรูปก็ดูดีนะ
ไม่ไม่รู้อ่ะอันนี้ก็ลอยหรือก็เลี่ยมทอง
เลี่ยมทองไว้เหรอ
อืม
โอ้จมูก
ไม่มีอะไร
เหรียญแท้คุณอาแต่จมูก
โอ้ยนิดเดียวเอง
นี่ตรงไหนเนี่ยแต่
นิดเดียวเอง
แต่ไม่แต่ไม่เป็นไรซื้อ นะตามนั้นนะ
เพราะผมต้องการใช้ตังค์
แต่เสียดายเนี่ยเนี่ยพระเนี่ยนะถ้าผมไม่ได้ตกลงกับคุณอาไว้นะราคานี้ผมไม่ซื้อเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะจมูกคุณอาเห็นเห็นเห็นจมูกไหม
อ่านะถือว่าช่วยกันเดี๋ยวไว้วันหลัง
อ่าแต่ผมแต่ผมซื้อเพราะผมถือว่าผมได้ตกลงราคากับคุณอาไว้แล้ว
เดี๋ยววันหลังวันหลังค่อยคุยกัน
คุณอาอยู่แถวแถวไหนนะ
ชัยภูมิเนี่ยผม
เอาใช่แล้วลงมาพักอยู่ไหน
ไม่พักเดี๋ยวตีกลับเลย
ว้าวิ่งเอาพระวิ่งเอาพระมาขายให้ผมองค์เดียวเนี่ยนะ
ผมมาธุระ ไม่ไม่ผมมาธุระที่สายห้า
อ๋อมาทำธุระด้วยไม่ยังว่านึกว่าเอาพระอุ้นมาขายชิ้นเดียว
ครับมาทำ มันดู
ตรงนะคุณอา
อ่า
แปดพันครับคุณอา
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่ถ้าไม่คุยราคาก่อนไม่เอาราคานี้เนี่ยจมูกโดนแต่ไม่เป็นไรซื้อไปซื้อไป
เอานะ เราไม่ได้เดินกันหนเดียว
เดี๋ยวรอทีเด็ดคุณอา
อ่าเดี๋ยวอาจจะมีกิ๊กกักกิ๊กกักมาก็ได้โอเคขอบคุณมากอันอ่าไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอเคมีอะไรส่งรูปมาครับขอบคุณครับ ครับ สรุปแล้วเหรียญพระอุ้นเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับ แต่ที่จริงแล้วถ้าไม่ได้ตกลงราคากันก่อนราคานี้ผมไม่ได้ซื้อแต่นี่ตกลงกับคุณอาแล้วครับแล้วเขาวิ่งเอาพระมาให้เราดูได้ถึงถึงที่แบบนี้ครับเลยตกลงซื้อมาเสียดายครับติดจมูก จมูกมีรอยแตะครับแต่เป็นเหรียญแท้ดูง่ายครับ ไม่เป็นไรครับคุณอาเขาวิ่งมาแล้วก็ยังไงก็ต้องซื้อครับไปกลับร้านกัน